เอาได้แล้ว
ตายแล้วบัดนี้ บ่มีเงิน
เว้ยบ่แม่นดิ มูนๆตัวใบมูนๆน่ะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
เอาใส่มือก็ได้ดอกบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยขอให้อยู่ดีๆแฮงเด้อ เดี๋ยวหลานค่อยเอานะ
อันน่ะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไปค่ะรับวันหลาน
เดี๋ยวหลานค่อยเอานะพ่อกับแม่
เอ้า นี่คุณยายอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวลุงรักฝัน
แม่แม่
มาก่อนใครสักก่อน
ฮะ
การก่อนใครได้ฉันเดี๋ยวนะ
มาสิป้อนเอง
อย่ามานั่งเนี่ย
อันนี้ทั้งลูกทั้งแม่ด้วยเด้อ
เดี๋ยวไอ้
ทั้งลูกจับไปแล้ว
เ
คี้ยวจมูกอ่ะ
แม่มาแล้วเลยเดี๋ยว
กำเอาใส่มือกำเอากระได
เอาใส่มือ
เอาใส่มือ
ถ่ายรูป
มาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
น้องให้น้องให้น้องผูก
ใส่มือก็ได้ดู
เอาแสะแสะแสะ
แม่ผูกมือก็ได้ก็ใจมือเอาใส่มือเอาก็ได้เพราะว่ามันหลาย
ใช้มืออะไรหรอ
มัดมาผูกระบอกแม่แม่
ผูกเลย
มาเอาเนี่ย ไป
ได้ละไหนละใครอ่ะ
กวดน้ำมัน
ใส่ละเงิน
เนี่ย ให้มันขวัญยืน ผูกว่าไร
แอนให้น้องผูก
ยามานั่งตั้งกี่เรื่องยาแล้ว
ไข่ หลานไข่
หลานสะใภ้
นี่
ครับ
ยามานั่งตั้งกี่ยา
มาป้อนไข่เคย
เขาแม่เฒ่าก็นั่งอยู่ตั้งกี่เด้อ มานั่งเทียมกัน
แเปล่าเปล่าค่ะ ออกก่อนม้ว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 นลงไป
อย่าว่าแบบลุงเด้อ
แน่
ถ่ายวิดีโอเลย มันโกปูถ้าโกปูมันได้อยู่
แอนนี่จะบุญแอนนี่
เดี๋ยวมันแล้วอยู่
เอาผู้ใหญ่ย้ายหมองแต่บัดนี้กูสิป้อนไข่กูสิป้อนไข่มันนางย้ายหมองแต่บัดนี้
มาได้วันใช่ล่ะ
อะไรมั้ง
เตรียมกันอย่างดีตัวนี้เอาไงเตรียมกันอย่างดีตัวนี้
แม่เขาจะมาเลย
เอาข้าวพากันเลย
โอ้ยนี่รู้เก่งเหรอวะ ถึงก่อนเมื่อเลยเนี่ยครับก่อน
มาพ่อบอกนี่
เอานั่งมาเลย
หน้าบ่อยหน้ามันไหน
อ่า
นั่งกราบลงกราบเนี่ยสามเทือเอา
เมื่อมาอยู่ในกาไว้บอกกัน
กราบสามเทือ เอา
มอบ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  เออมอบมอบ
เอาบอกลูกได้สั่งสอนเขา
เออ เอาแล้ว
ไปตลอดตัวอภัยกันนะลูกนึกถึงตอนรักกันชอบกันให้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ให้มันไอ้นี่ไปนะ เราก็มีอะไรให้อภัยกัน
เอาเท่านั้นละ
เดี๋ยวยังเงียบอยู่
ตัวเล็กแม่ เลี้ยงเอง มีปัญหาอะไรกับคุณตา คนใหญ่ตัวเล็กเนี่ย
ไอ้น้ำ
เอาเขาพ่อเนาะเอาเขาห้องกันเดียวเนาะ
มีให้
ไอ้
ไป คุณเป็นแม่
มีรัดได้เขาของมีรัดได้ มีรัดได้ เออ สั่งสอนสั่งสอนสั่งสอนอยู่
อย่าไปนอนข้างคืน เมียข้างพ่อ ให้มันพ่อเพื่อ ต่อไป ให้เจ้ามีความสุขให้เจ้า มีความสุขปล่อย
ปล่อยไป ปล่อย ปล่อย หนี
5 6 7เนาะ
ง่ายได้นี่
โอ้ยสั่งสอนยังสั่งสอนอยู่ ยังสั่งสอนอยู่
เอาไปส่งตัวสาวเนี่ยแต่ว่าสาว
ตัดหนีตัดหนีไปเลย
นั่นบ่เออเดี๋ยวทำไปให้
จ้างเขาอุ้ยพี่
เอาเรื่องหน้าบ้านยาทำมาหากินไปเลี้ยงแค่บ้านนี่
เดี๋ยวของหอก่อน
เอาลงมาลงเอาลง
มาเลยเนาะต้องมีกันเลยเนาะ
กันไปกันไปกันไป กันเนี่ยกันเนี่ย เขาคนจ่ายไปจ่ายไป
ประตูยี่พี่ประตูยี่พี่ แม่
แม่
จับเขาห้องไว้
ว้ายเอ้ยว่าได้เลยว่าได้เลยว่าได้ว่าได้เขาว่าได้ เขาว่าได้ติด เออ
ไป มีอะไรสักอย่าง
เออ เออ อีกประตูหนึงล่ะ ต้องมีตัวเออ เออ นอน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 ก่อนนอนก่อน นอนลงก่อนนอนลงก่อน เออ เออนอนลงก่อน หอมหอมแก้มเลยบาเลยหอมแก้มเลยบาเลย หอมแก้มเลยบาเลยให้หอมว่ะให้หอมอยู่ว่ะ ให้หอมว่ะ หอมหอมหอม เออ
หอมหอมหอม
เอาหอมหอม เออ หอมแสะ นอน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 กอด นอนกอดนอนกอดบาเลย เออ
มือลงอย่าบังดิ
เออ หอมก่อนหอมแซ่ไปหอมแซ่ไปเขาจะถ่ายรูป เออ เออ
โอ้ย มันจะลุกง่ายได้ไงยังไม่ทันได้ถ่ายเลยมันออกแล้ว